มรดกย่านเศรษฐี ตุ๊ก ญาณี หลังสามีฝรั่งขอหย่า 21 กันยายน 2022 แต่ง1 ชั่วโมงไม้30 ปี นับช้อนทุกชิ้นในบ้าน หายปรับแม่บ้านชิ้นละ 1,000 บ้านย่านเศรษฐี ตุ๊ก ญาณี สามีฝรั่งขอหย่าไม่ตั้งตัว เสียใจ1 ชั่วโมง หอบลูกเลี้ยงเองจนได้เป็นประธานใหญ่ คุณแม่โดนอดีตสามีบอกเลิก คนอื่นฉันบอกเลิกหมด แต่คนนี้มาบอกเลิกฉัน เราพูดถึงความซื่อสัตย์ ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกกลับมานั่งคุย ดื่มกันหน้าบ้านแล้วนางก็พูดเลย แล้วยังไงก็ไม่รักแล้ว ตอนนั้นยังช็อกอยู่ แต่เป็นผู้ดีนั่งนิ่ง พรุ่งนี้มาขนของ แล้วให้เมดทุกคนขนของมาลงข้างล่าง ช่วยออกไปจากชีวิต ตอนนั้นช็อกอยู่ แต่พอหายช็อกร้องไห้สักนิดนึง วันเดียวแล้วจบ คนไม่รักเราจะไปกอดเขาหรอ จำไว้นะอย่าทำ มันไม่รักเราปล่อยมันไป ไม่เคยจดทะเบียน เป็นนางสาวญาณีมาตลอด ก็ไม่รู้จดทำไม ทะเบียนมันไม่ได้ทำให้ผู้ชายรับผิดชอบหรอก มันบอกจะส่งเงินให้แล้วมันไม่ส่ง คุณต้องขึ้นโรงพักอีกกี่รอบ แสดงว่าคุณเลือกสามีผิด พี่ตุ๊กเป็นคนเจ้าระเบียบมากในทุกเรื่อง ใช่ ช้อนกับส้อมในครัว นับหมดมี4ชั้น แต่ละชั้นจะมีเซตส้อม ช้อน จาน ไม่ต้องยุ่งกัน ชั้น3มีห้องครัว หายได้ไง หายปั๊บ ปรับแม่บ้านชิ้นละพัน มันดูเหมือนแพง แต่เราหิ้วมาจากเมืองนอก เราฝากเพื่อนซื้อ คุณจะเจอแบบเดิมไหม ผัวพาเพื่อนมากินข้าว นั่งอยู่ข้างบน เริ่มไม่สบายใจแล้ว ขนมปังหล่นอยู่ที่พื้น คือจะต้องมีผ้าทุกชั้น มุดเลย เช็ด นี่คือเหตุที่สามีเลิกมั้ง เป็นอย่างนี้ เป็นโรคทนไม่ได้ถ้าเห็น เพราะความที่พี่เป๊ะแบบนี้ บทส่วนใหญ่ที่ได้มา เป็นแม่พระเอกใจร้ายหรือเปล่า ใจดีก็มีนะ นี่โชคดีนะ ว่าที่แฟนลูกเขาไม่ดูละคร พี่มีความสามารถ acting ทั้งในละครและชีวิตจริง สามารถผ่านมาได้ทุกอย่าง เพราะอะไร ไม่ใช่ acting นะลูก ชีวิตจริง ความรู้สึกเราจริงๆ แต่เราจะปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเรา เมื่อก่อนใจร้อนกว่านี้ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย มันจะยุ่งตรงไหนรู้ไหม ตรงคุยกับเด็กชาย ด้วยเราเป็นผู้หญิงที่มองตัวเองยังไงในวงการบันเทิง เชื่อไหม ไม่เคย plan ชีวิต ไม่คิด คิดวันนี้ คิดตรงนี้ พอแล้วจบ เปิดมรดกกลางเมืองเป็นบ้านของตัวเอง ที่ renovate เป็นบ้านแบบฝรั่งแล้ว ยังมีบ้านเครือญาติอีก3หลัง ถัดออกไปเรียกว่าเป็นอาณาจักรของครอบครัว บริเวณเดียวกันหมด ไม่เคยย้ายไปไหนเลย ภายในบ้านมีทั้งครัวไทย ครัวฝรั่ง ของสะสมที่เจ้าตัวรักมากๆ แต่ก็ถูกทีมพิธีกรตีท้ายครัว และแขกเซอร์ไพรส์ แกล้งป่วนเจ้าของบ้านตลอด ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิง คนมองว่าตุ๊ก ญาณี ดุท็อป รุ่นน้องคนสนิท บอกว่าสำหรับพี่มองว่าไม่ดุ แกจะเหมือนไฟไหม้ฟาง แวบเดียวก็หาย เหมือนจะเรื่องเยอะแต่ก็ไม่เยอะ เขาอ่อนไหว เรื่องไหนโดนจะน้ำตาไหลเลย ด้านก๊อฟเสริมว่าทุกวันนี้คนไปตีภาพว่าพี่ตุ๊กดุเรื่องเยอะเรื่องมากน่ากลัว งานพี่ตุ๊กก็เลยน้อยลง อยากฝากไปถึงผู้ชมและผู้จัด พี่ตุ๊กไม่ได้เป็นคนเรื่องเยอะ คนไม่รู้ปัญหาในครอบครัวเขา เขาเครียด ตอนนั้นเขาไม่อยากรับงาน พี่ตุ๊กถ้ามีปัญหาจะตัดจากโลกภายนอกไม่เอาใคร